ไม่มีความจริงอื่นใด นอกจากความจริงที่มีอยู่ในตัวเธอ สิ่งอื่นคือสิ่งที่ใครบางคนกำลังบอกเธอ บทที่สี่ ครับ ผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแน่นอน ทุกคนพยายามบอกผมว่า พระองค์กำลังนำผมไปสู่ความจริง ใช่ แต่มีเพียงคนเดียวที่จะพาเธอไปพบกับความจริงได้ แล้วเขาคือใคร พระองค์หรือครับ ไม่ใช่ งั้นใครครับ เธอ ผม ใช่ เธอนั่นแหละ เธอเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถนำตัวเองไปสู่ความเป็นจริงได้ เพราะความจริงมีอยู่ที่เดียว อย่าบอกนะว่ามันอยู่ในตัวผมเอง ถูกต้อง ไม่มีความจริงอื่นใด นอกจากความจริงที่มีอยู่ในตัวเธอ สิ่งอื่นใดคือสิ่งที่คนอื่นกำลังบอกเธอ รวมถึงสิ่งที่พระองค์เพิ่งพูดไว้ที่นี่ แน่นอน ถูกต้อง แล้วประเด็นของการสนทนาทั้งหมดนี้คืออะไรครับ อะไรคือประเด็นของการฟังคนอื่นพูดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ฉันไม่ได้บอกว่าสิ่งภายนอกของเธอจะนำไปสู่ความจริงของเธอไม่ได้ ฉันบอกว่าเธอเป็นเพียงคนเดียวที่จะพาตัวเองไปที่นั่นได้ แต่ถ้าผมรู้วิธีที่จะนำไปสู่ความจริงเกี่ยวกับชีวิตและความตายของตัวเองแล้ว ผมก็จะไม่ถามพระองค์ งั้นผมก็ไม่มีบทสนทนานี้สิครับ หลายคนที่ผมรู้จักอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาจะสวดอ้อนวอนขอคำตอบ ขอคำแนะนำ เมื่อเผชิญกับคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับชีวิตและความตาย และเมื่อผู้คนสวดอ้อนวอนขอคำตอบจากพระเจ้า และพวกเขาก็ได้รับคำตอบ ซึ่งมันชัดเจนมากอยู่บ่อยครั้ง พวกเขาบอกว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน พระองค์อาจบอกว่าการสนทนานี้เป็นประสบการณ์ มันให้ความรู้สึกกับผม การสนทนาทั้งหมดนี้ให้ความรู้สึกกับผม เหมือนรูปแบบหนึ่งของการสวดอ้อนวอน ซึ่งผมได้รับคำตอบ นั่นเป็นคำพูดที่ยอดเยี่ยม เพราะมันเป็นเรื่องจริง นั่นคือเหตุผลที่ผมเก็บบันทึกการสนทนาทั้งหมดของกระบวนการทั้งหมดนี้ ผมกำลังจดบันทึกทุกอย่าง โปรดระวังอย่าให้การสนทนานี้สร้างความประทับใจให้กับผู้อื่นว่าความชัดเจนอยู่นอกตัวพวกเขา และพวกเขาต้องไปที่อื่นเพื่อหาคำตอบ และสำหรับเธอ ระวังอย่าสร้างสถานการณ์ให้คนอื่นอิจฉาเธอที่ค้นพบหนทางสู่ปัญญา เพราะพวกเขาต้องการให้เธอแสดงวิธีการให้พวกเขาเห็น และนั่นเป็นการต่อต้าน และอาจเป็นอันตรายได้ด้วย อันตรายหรือครับ วันที่คนอื่นเริ่มเชื่อว่า เธอสามารถเข้าถึงคำตอบของพระเจ้าได้ โดยที่พวกเขาทำไม่ได้ เธอจะตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แน่ใจว่าโลกไม่ได้คิดแบบนี้กับเธอ เธอจะได้รับคำแนะนำอย่างดี ที่จะไม่ปล่อยให้โลกสร้างกรณีพิเศษได้จากเธอ จงใช้มาตรวัดใดๆก็ตาม ที่เธอคิดว่ามันอาจจำเป็น เพื่อที่จะลดความเชี่ยวชาญของตัวเองลง เธอเป็นคนพิเศษแน่นอน แนวคิดต่อไปคือ การกำจัดความคิดในใจของใครๆ ที่คิดว่าเธอพิเศษกว่าคนอื่นๆ พระองค์จะแนะนำว่าอะไรครับ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เหมือนคนแบบที่ผู้คนอื่นจินตนาการว่าเธอเป็น อย่างเช่น สิ่งที่พวกนักบุญหรือกูรูไม่มีวันทำโดยสิ้นเชิง เช่นจัดวงดนตรีร็อก เป็นนักเล่าเรื่องตลก เปิดลานโบว์ลิ่งเป็นต้น ไม่มีนักบุญที่เป็นเจ้าของลานโบว์ลิ่ง ไม่มีกูรูที่เป็นนักเล่าเรื่องตลกหรือครับ ล้อเล่นเหรอ พวกเขาเป็นทั้งหมดเลย อ้าว มีเพียงแต่ผู้คนที่ไม่คิดว่าพวกเขาเป็นนั่นล่ะ คือประเด็น ดังนั้นจงทำบางสิ่งที่อุกอาจ ทำบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ผู้คนเกาหัว งุนงง บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้พวกเขาปฏิเสธ ความพิเศษของเธอ และยังกล่าวหาว่าเธอเป็นผู้ที่ไม่พิเศษเอาซะเลย โอ้ย แค่เล่าเรื่องราวชีวิตของผมให้คนอื่นฟังก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้พวกเขาทำอย่างนั้นได้ครับ ผมทำผิดพลาดมามากพอแล้ว ทำในสิ่งที่ไม่มีใครเห็นด้วยมากพอ ที่จะทำให้ไม่มีใครจับผมไปอยู่ในจุดที่พิเศษสุดๆได้ เป็นเรื่องจริงที่เธอเป็นผู้ส่งสารที่ไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจะทำให้เธอสมบูรณ์แบบ นั่นเพราะไม่มีใครสามารถสับสนระหว่างข้อความกับผู้ส่งสารได้ ไม่น่าเป็นไปได้ เว้นแต่เธอจะอนุญาตพวกเขา ดังนั้นจงเป็นมนุษย์ต่อไป ให้อภัยตัวเอง และขอการให้อภัยจากผู้อื่น สำหรับความผิดพลาดทั้งเก่าและใหม่ จากนั้นจงออกไปบอกกับทุกคนว่า คำตอบที่พวกเขาต้องการอยู่ในตัวพวกเขา